ตรงนี้นะครับแต่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูเหตุระเบิด อี เอ็มสองหนึ่งเนี่ย
อันนี้คือขนหมาบ้านฉัน
ตกใส่บ้านเรือนประชาชน
ขนหมาบ้านฉัน
มีภาพเหตุการณ์ที่
อือ แล้วก็ลมมาด้วยนะ ขนมันก็จะแบบฟุ้งๆกระจุงกระจาย อันนี้พอขนเขาเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะต้องมาแปรงขนของเขาด้วยนะคะ มันก็จะมีขนหลุด นี่ อันเนี้ยนกชอบเอาไปทำรังนะจะบอกให้ เลี้ยงหมาขนยาวต้องทำใจนะคะ เพราะว่าขนเขาจะร่วงค่อนข้างเยอะ แต่เขาจะไม่ค่อยอยู่สุขเท่าไหร่นะ ให้เราแปรงขนเราก็จะต้องแบบ ค่อยๆแปรงเขาหน่อย บางทีเขาจะรำคาญแล้วก็บางทีเขาก็จะเจ็บๆ แต่ส่วนมากรู้ว่าเขาจะรำคาญเขามากกว่า สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงบางแก้วนะคะ ผัดขนทั้งปีทั้งชาติค่ะ ผัดขนทั้งปีทั้งชาติ ดูดิ ไปปั้นตุ๊กตาได้ไหม อุ้ยดูดิ ติดไปหมดเลย เฮ้ย เราเห็นอยู่นะ เขาอะรับซื้อขนสัตว์ด้วยนะ เขาเอาไปทำอะไรนะ ไอ้ตุ๊กตาที่แบบใช้ขนจิ้มจิ้มจิ้มอะ เขารับซื้อด้วยนะ แต่ว่า ต้องเยอะมาก โอ้ย ฟุ้ง ส่วนมากช่องนี้ก็ทำคลิปนั่นแหละ ไลฟ์สดบ้าง ไลฟ์สดบ้างบางครั้งนะคะ ได้ยินเสียงปี๊บปี๊บปะ ได้ยินเสียงปี๊บปี๊บของอีกตัวหนึ่งปะ นี่ ปี๊บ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  ปี๊บปี๊บของอีกตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยมันเหมาะกับหมาที่ขนสังกะตังนะ ดูดิ ผ่านการใช้งานมาอย่างค่อนข้างโชคโชน ฉกกระปก โชโมะ โฉโคกนะคะ อันเนี้ยถ้าขนหมาสังกะตังอะใช้ได้ แต่ถ้าขนปกติแล้วบอกเลยนะว่าหมาไม่ชอบ เพราะอะไรปะ มันเจ็บ มันเหมือนดึงขนหมา หมาจะไม่ค่อยชอบ อันเนี้ยหมาเราจะไม่ค่อยชอบเลย มันรู้สึกเจ็บ ส่วนอันเนี้ยได้นะ อย่า อย่า น่าอย่างขนที่หางเนี่ย อือ แล้วก็ลมมาด้วยนะ ปิวว่อน อย่างเยอะอ่ะ อย่างเยอะ ยังไม่เสร็จเลยจะไปไหนหืมโอเค ดีมากค่ะ แล้วเราอ่ะเป็นคนที่เอาหมานอนในห้องนอนใช่ปะ แล้วมันก็จะร่วงติดที่นอนค่อนข้างมากนะคะ นี่ รับซื้อขนหมาไหมคะ ใครรับซื้อขนหมาทักมาได้นะคะ นี่ บางทีเราก็ไปกองไว้หน้าบ้านนะ นกมันจะชอบเอาไปทำรัง นกมันจะชอบ เสื้อดิ ยิ่งใส่สีดำด้วย นี่
ทีนี้เหตุการณ์มีการเกิดขึ้น
เป็นไง ฟุ้งกระจายนะ อย่างฟุ้ง
ที่มันมีการการเกิดการเหยียบผู้
อย่าเพิ่งจามนะเพื่อนๆ ฮัตชิวฮัตชิวอ่ะ ฮัตชิว
มาแถลงการเลยเหมือนกับว่าบอกว่าเออประเทศไทยมีการออกประกาศหรือประณามอย่างไม่มีหลักฐาน แต่จะสังเกตว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างอย่าง
หวีเท่าไหร่ก็ไม่หมด
มีรายงานว่าทางกัมพูชาเข้ามาแล้วก็มีการยิงที่ฝั่งไทยใช่ไหมครับแต่ว่า
ที่จริงอ่ะเราต้องอยู่อยู่เหนือลมนะ ไม่ใช่อยู่ใต้ลมนะ ถ้าเราอยู่ใต้ลมมาขนมงขนหมามันก็จะติด
ว่า
อยู่เฉยๆเนี่ยชอบเลียชอบอะไรตัวเอง
ก็เป็นการแถลงการแบบสลับไปสลับมาจนกระทั่งได้จุดยืนที่เป็นทางการแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อย่างฟุ้ง
ผสมต่อมามาใส่ค่ะ นั่นก็คือตัวของแครอทค่ะ ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ อย่างเข้ากันดีเนียน
คือแบบ เยอะมาก อ่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายหลีกเลี่ยง
และการสืบสวนด้วยความอดทนอดกลั้น ยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาตลอด เพราะเชื่อว่าสันติภาพคือแนวทางที่ดีที่สุดในการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างประเทศ
แล้วดูดิ
ความมั่นคงขอยืนยันว่าทุกหน่วยทุกภาคส่วนได้ดำเนินการอย่างเต็มกำลังและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการต่างๆที่ทำอยู่จะสามารถยุติความรุนแรงและนำความ
ไง รักหมา ก็ต้องรักขนหมาด้วยนะคะ ขอบคุณครับหมูดอยขอบคุณครับมานี่
สงบกลับคืนมาสู่ประชาชน
มานี่
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่า
มานี่เลยเราอะตัวดี
ขอสนับสนุนทุกมาตรการ
หมาสั้นน่ะก็ขนร่วงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าขนไม่ร่วงนะคะร่วงเหมือนกัน ขนหมาเข้าปาก <laughs> เนี่ย มันจะร่วงน้อยกว่า
นี่คือที่กล้องบันทึกเหตุการณ์นาทีนั้นเอาไว้ได้นะคะ
เสียงดังต่อเนื่องหลายลูกนะฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ดังสนั่นด้วยอันนี้คือเสียงของจรวด
ไหนเหยียบมาดิ เหยียบมา
อี เอ็ม สองหนึ่ง นะคะแล้วก็ความแรงของ มีก็มีแบบแอบ
เห็นไหม
ชาวบ้านที่อยู่
ขนสั้นก็ร่วงเหมือนกันนะคะ
ที่จะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกต่อเนื่องหลายครั้งนะคะตอนช่วงเจ็ดโมงเช้าอันนี้ก็คืออำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะระหว่างที่มีการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาชาวบ้านก็ออกมา
เอาปิ๊บปิ๊บมาเร็ว นี่
บ้านระวังค่ะที่สามารถรู้ได้ถึงการปะทะกันที่เกิดขึ้นค่ะ
นั่งลง นั่งลงดี รอ
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็นี่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ต้องอย่างนี้แหละเอาลูกบอลล่อ
เราต้องเฝ้าระวังทั้ง
<laughs> อย่าไปสงสารมันนะเธอต้องสงสารฉัน
ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็เลยไปถึงบุรีรัมย์ที่ได้รับรายงานว่าได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
<laughs>
ที่ตรงนี้นะครับแต่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูเหตุระเบิด อี เอ็ม สองหนึ่งเนี่ย
อันนี้คือขนหมาบ้านฉัน
ใส่บ้านเรือนประชาชน
ขนหมาบ้านฉัน
มีภาพเหตุการณ์ที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นถึงความรุนแรงเมื่อไอ้จรวดหรือระเบิดอี
ร่วงขนาดนี้ อาบน้ำครั้งหนึ่งหวีทีหนึ่ง
เอ็มสองหนึ่งเนี่ย
ได้ขนาดนี้ค่ะ เนี่ย โคตรเยอะอะโคตรเยอะมากๆ